คุณรู้หรือไม่ ว่าวันนี้ในอดีตมีการค้นพบชิ้นส่วนกะโหลกที่เขย่าวงการวิทยาศาสตร์ และทำให้เราต้องหันกลับมาทบทวน ว่าต้นกำเนิดของมนุษย์จริง ๆ แล้ว เริ่มต้นตรงไหน คุณกำลังฟัง One Minute History on this day in history วันนี้ในอดีต ย้อนไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม คศ 2019 ทีมนักบรรพชีววิทยาในเอธิโอเปีย ได้ประกาศการค้นพบครั้งใหญ่กะโหลกที่สมบูรณ์ที่สุดของออสตราโลพิเทคัส อานาเมนซิส สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มีอายุราว 3.8 ล้านปี ฟอสซิลชิ้นนี้ถูกค้นพบที่พื้นที่โวรันโซมิลเล่ทางตอนเหนือของประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งฟอสซิลมนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่สำคัญที่สุดในโลก ก่อนหน้านี้ออสตราโลพิเทคัส อานาเมนซิสเคยถูกระบุว่าเป็นสายพันธุ์บรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดในตระกูลออสตราโลพิเทคัส ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า คือบรรพบุรุษของลูซี่ หรือออสตราโลพิเทคัส อาฟอเรนซิสที่มีชื่อเสียง แต่การค้นพบกะโหลกชิ้นใหม่นี้ กลับสร้างคำถามใหญ่ว่า สองสายพันธุ์นี้อาจอยู่ร่วมยุคเดียวกัน ไม่ได้สืบทอดต่อเนื่องอย่างที่เคยคิด กะโหลกดังกล่าว เผยให้เห็นใบหน้าที่มีโหนกแก้มกว้าง หน้าผากลาด และกรามใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาวิเคราะห์โครงสร้างนี้อย่างละเอียด จนได้ข้อสรุปใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิม เกี่ยวกับแผนผังต้นไม้แห่งวิวัฒนาการของมนุษย์ สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่เพิ่มหลักฐานทางฟอสซิล แต่ยังสะท้อนว่าวิวัฒนาการของมนุษย์ไม่ใช่เส้นตรง หากเป็นเครือข่ายซับซ้อนมีหลายสายพันธุ์ที่อาจทับซ้อนกัน และอาจมีบรรพบุรุษร่วมกันที่เรายังไม่รู้จัก การค้นพบกะโหลกอายุ 3.8 ล้านปีนี้ เป็นเหมือนการเปิดหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ ที่บอกเราว่า เรายังมีอีกหลายคำถามที่รอการไข และเส้นทางของวิวัฒนาการมนุษย์นั้น เต็มไปด้วยปริศนาที่ยังไม่จบ One Minute History เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้